ค่ะว่า จริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่แบบ แอนตี้การแต่งเพลงรักรู้สึกว่าแบบไม่เท่เลยทุกคน แต่งกันหมดแล้วไปหยิบแฮมดีกว่า ไปเปิดประตูร้อน นู่นนั่นนี่นะคะแต่ว่าสุดท้าย มันเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความรักมันอยู่รอบตัวจริงๆมันอยู่ใกล้ตัว มากๆแล้วก็ การที่เราเชื่อมโยงหรือว่า เรารักอะไรสักอย่างมันจะ สามารถทำให้เราไปถึงจุดที่เราแบบมีความสุขมากที่สุดกับทุกข์มากที่สุดได้ มันบางทีมันล้นออกมาจน เราต้องมาทำเป็นเพลงหรือทำเป็นหรือเขียนอะไรสักอย่าง ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนี้เพลงจะเล่นเพลงที่ Plastic Plastic แต่งเกี่ยวกับเพลงรักนะคะ ก็จะมีไม่เยอะมากแต่ก็ มีอยู่ค่ะ ก็จะเป็นเพลงที่เพลงเขียนเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของเพลงกับตัวเพลงเองบ้าง กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้าง กับสัตว์บ้าง กับสถานที่ กับต้นไม้นะคะ ก็ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะ